เริ่มอ่านแล้วนะ สวัสดีครับ วันนี้แขกรับเชิญของเราคือใครครับ
อาร์ตเกมเมอร์ทีวีไทยแลนด์ครับเอ้ยไทย
เอาจริงนะ
เออ เอ้ยไม่ใช่
แป๊บ
เข้าลิงก์ผิด
อย่าทำอะไรแย่ๆอย่ามาฆ่าเพื่อนเองด้วย
คือความเฟี้ยวของกูที่กูจะ สมัคร
เฮ้ย
กู ต้องยืนยันเหรอ
โอ้ย
เป็นไรเป็นไร
เราก็จะลงมาถ่ายคลิปนะพี่ ใช่ไหม
ไอทูเข้าห้องกาลิน่ามาดิ
ห้องกาลิน่า
โหลดอยู่โหลดอยู่
มาสมัครอยู่สมัครอยู่ ไอ อ๋ออย่าบอก
ไม่ต้องสมัครก็ได้
จะสมัครอะมีปัญหาป่ะเปีย
ไอ้เพื่อนคู่
แปะ คุย จะไม่มีคืน ไทยแลนด์เฮ้ยมีในภาษาไทยแลนด์ด้วยเปีย เปียเพื่อนมึงมาวะไอ้เหี้ย
ห้องชื่ออะไร ห้องชื่ออะไร
กูยังไม่ได้สร้าง
ห้องชื่ออะไรแม่ไม่รู้
จะ
แหลกกว่าเหยียบ
ได้ยินนะ
ห้องชื่ออะไร
ห้องชื่ออะไรเหมือนกัน
บอกว่ากูยังไม่ได้เล่นแป๊บนึงกำลังสมัครอยู่
งั้นกูสร้างนะ ห้องชื่อ
ห้องชื่ออะไร
ไทย 257
ภาษาอังกฤษอ่านไม่ออก
เอาอะไรดีวะ โอ้ย คิดไม่ออกว่ะ
อ้าวมึงอยู่ประเทศอะไรเนี่ยเหี้ย
เอเชีย
อ๋อเอเชีย แล้วชื่ออะไรอ่ะ
เอเชียเหมือนกัน
ห้อง
ห้องชื่อไทย257เฮ้ยเอาด่านอะไรดีวะ ด่านป่าด่านลาวาด่านแอนนี่
ดันอันนี้
ด่านเมือง
ดันอันนี้
ไหนวะ
ดันอันนี้
กูยังไม่เห็นเลยเหี้ย
แป๊บหนึ่ง ให้กูเลือกก่อนด่านป่าหรือว่าด่านอะไร
ไหนวะยังไม่มีเหี้ย ไม่เลย
กูยังไม่ได้สร้าง
นั่นเอา EU วะ
อ้าวกดดันป่าแหละดันที่ฟื้นได้อ่ะ
EU อ่ะหรือ USA หรือ อ๋อมันได้แค่นี้เหี้ย
ตั้งเลย
ASIA อ่ะ แล้วมันก็หาไทย
กูรู้
ไทย257หุ้ยทำไมแม่งเหล็กจังวะ
เข้าสิ มึงเขียนสามคนเดียว
ไหนอะมึงมาอยู่ไหน
แป๊บนึง
ไอ้ปากปากปากเปียะ
มึง
อยู่ไหน
ไม่เห็นเลยไม่เห็นเลย
เฮีย บอกมึงอยู่ไหน
กูสร้างห้องแล้ว
มึงเดี๋ยวมาเฮีย
99 คนเหรอ
กูสร้างห้องแล้วสัตว์
99 คนเหรอ
10 คน กูสร้างห้องแล้วสัตว์อยู่เอเชีย ห้องชื่อไทย257 THAI อ่ะ
กูมาแล้ว
พี่เปีย
อะไรนะ THAI ห้อง
257
พี่เปียหายหน่อยหาไม่เจอ
อยู่ตรงไหนวะ อ้าวไอปลาทูเหรอ
เออไอทูก็อยู่ด้วย แต่มันยังหาห้องไม่เจอ
อ้าวอันนั้นมันคอมหรือโน้ตบุ๊ก
กูมีคอม2 เครื่องแล้วเว้ยสัตว์
โอ้กระจอก ห้องเฮียอะไรกันแน่เนี่ยไม่เจอ
เอา THAI 257สัตว์
กูรู้
แล้วมึงจะถามกูทำพ่อมึงเหรอ
เออกูถามกูทำพ่อกูไงไม่ได้ทำแม่มึงอะ
<laughs> มามุกนี้สัตว์ เฮ้ย เกือบ
ไม่มีไม่มีไม่มี
อุ้ยโดนจับละ
ไอ้เสียไม่มี
ก็ห้องชื่อไทย257ไง
มันไม่มีหรอกกูเตะหน้าหักเลยตัดเอ้ย
มันก็หาย้อนหลังดิสัตว์
ย้อนหลังเลยเหี้ยนั่นกูสร้างห้องเอง
เหมือนการย้อนหลังแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
มึงมา
ทำไมห้องกูฆ่าไปตัวเดียวแม่งเหลือ1 ตัว
ก็เนี่ยให้เจ้าจอดตา เนี่ย
อ้าวสองตัว เฮ้ย ได้ไงวะ โคตรฟุกเลย
อยากจะมีรัก
ฆ่าแม่ง ฟันตาเว้ย
หายหน่อย หายหน่อย
และ
อย่าแป๊ะเลย
ไหนว่าไอ้เกม
คนเลย
ข้างล่างเนี่ย
ไอ้เปี้ย
ห้องชื่อไรสัตว์
ห้องกูชื่อ HARUI
HARUI
เอาเป็นนี่กันพี่
เอา IV เลยเหรอ
เออ IV ลาวาเนี่ย
HARUI
ก็เนี่ยไอเปียออกจากหัดแล้วค่อยเขียนไว้ตรงนี้ ไม่เปียที่ฉลาดปะ
มันมีค้นหาปะวะ
HARUI อยู่ไหนวะ
เอ้ยถ้ากดเริ่มเกมแล้วมึงจะเข้าได้ไหมเนี่ยเปีย
ได้
กูกดแล้ว
แล้วก็กดเลขหนึ่งเข้า อยู่ไหนวิสัท
ตัวละครกู อามิน กูเป็นเอเลนอะ
กูรู้แล้วอามินกดที่ขวา หน้าไททันน่ะจะทำให้ไททันไอ้นี่ อะไรวะ
กูกดแล้วกูเริ่มแล้วอ่ะ
เออ เริ่มไปเลย H A
กู เล่นอยู่
R U I อยู่ไหนวะ
HARUI อ่ะ
เสือกตั้งห้อง
ไม่ได้เล่นนานเนี่ย โอ้ยอย่าจานจ้า คือกูต้องกดเหี้ย จะตายเลย มึงเจอเปล่า
แป๊บหนึ่ง
โอ้ เหี้ย กูตายเลยเจอห้องไหม
แป๊บหนึ่ง อยู่ไหนวะ เฮ้ย ว่าไม่เจอ อยู่ไหนวะ
ไม่เจอ ไม่เจอ ไม่เจอ
HARUHI หรือเปล่า HARUHI หรือเปล่า อาร์ต
เข้ามาเลย
H HARUI หรือเปล่า
เออ
ตัวมึงชื่ออะไรอ่ะ
กูยังไม่เห็นเข้ามาเลย
ตัวมึงชื่อเฮียอะไร
กูชื่อการ์ดอ๋อนี่ไงกูเจอแล้วไอ้เหี้ย
มึงไม่ได้สมัครใช่ไหมตกลง ไอสัตว์เอ้ย
มึงสมัครปะ
กูสมัครเว้ย
สมัครไงวะเหี้ย
เปียหาหน่อยหาไม่เจอ
กูสมัครอีเมลใหม่
หาไม่เจอ
โอ้กูสมัครอีเมลแล้วแม่งไม่เข้าอ่ะ
เฮ้ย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 
อาร์ต
ตัวคานนะเว้ย เอ้ย อุ้ย ไอสัตว์กูตายหา
โอ้โหสัตว์
แล้วมึงจะเลื่อนทำพ่อ
โอ้
เย้
เปียหาหน่อยหาไม่เจอ
HARUHI เข้ามาดิ แป๊บนึงอุตส่าห์เล่นกับเพื่อนแล้ว
เอออ่านยังไงอ่ะ แป๊บ
อยู่ไหน
คาคาเขากู้กล้วยกล้วย
เปียมาเที่ยวไหนอ่ะ
ไม่รู้
กูปิดคอม
เออ
โอ้ เฮ้ยตายเหอะ ว้าว ตายละ เฮ้ย11 นาทีแล้วนะ ตายซะ โอ้เอ้าโดนจับ เฮ้ยขอบใจ วิปริตมา เฮ้ยว่าไงวิปริต เฮ้ยแหลก อืม
ไม่หาเฟียไม่เจอ เฟียหาไม่เจอ
ไอ้อ้าว เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอือตาย ไอ้นี่ทำท่าไข่ดันอยู่เหรอ ทำท่าไข่ดันอยู่เหรอ เฮ้ยตายตายดิ แล้วจบคลิปแล้วเนี่ย13 นาทีแล้ว
ใช่เลยจบคลิปแล้ว
เฮ้ย
จบคลิปแล้ว